วันนี้เรามาออกกำลังกายตอนเช้ากันนะคะ ที่หาดดงตาลค่ะ มาชมวิวกันดีกว่าค่ะ วิวทะเล สดชื่นค่ะ เย็นสบาย อากาศสดชื่นมากเลยนะคะ ถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ